ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ของแม่หมอ Nutjy Tarot นะคะ นะวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมาพบกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับหัวข้อวันนี้ที่แม่หมอจะมาดูให้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรักเหมือนเดิมนะคะ เราจะถามไพ่ว่า ณขณะเนี้ยณเวลาเนี้ย ที่เราเข้ามาถามไพ่เข้ามาดูไพ่เนี่ย คนคนนั้น เขาอยากบอกอะไรเรา นะคะ มีให้เลือกสามกองเหมือนเดิมนะคะสามกอง กองที่หนึ่งอันนี้ที่สองแล้วก็ที่สาม นะคะณขณะนี้ คนที่เราคิดถึงนึกถึง คนที่คุณพวกคุณถามถึงเขามีอะไรที่อยากจะบอกพวกคุณ ให้เวลาห้าวินาทีเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันค่ะสำหรับกองที่หนึ่ง อย่าลืมนะคะการการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็น general นะคะอย่าเอาไปตัดสินอย่าเอาไป คิดมากนะคะถ้าผลออกมามันเป็นมันไม่ดี ยังไงนะคะ อย่าไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะ ขอพลังงานไพ่จะบอกเลยค่ะว่าคนที่ชาวกองที่หนึ่งคิดถึงนึกถึงนั้นเขาอยากจะบอกอะไรกับ คุณ จะเก็บไปก็แหมเสียดาย ชวบเข้ามา Nine of Cups Knight of Cups ขออีกใบหนึ่ง Two of Cups Nine of Cups Knight of Cups ไพ่ถ้วยออกมาหมดเลยนะคะ King of Pentacles นะคะ The Lover แล้วก็ Justice โอเค ขอโทษค่ะ จากพลังงานไพ่ที่เห็นนี้ตรงหน้านี้นะคะหกใบตรงหน้านี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ คนที่คุณคิดถึงนึกถึงนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เขา เขาเก็บ เขาเป็นคนที่ดูภายนอก นะคะ อ่าเป็นคนที่เฉย เป็นคนที่เงียบ เป็นคนที่ไม่แสดงออก เป็นคนที่เก็บอาการ เป็นคนที่นิ่ง นิ่งเฉย ที่คุณเห็นนะคะ ลักษณะ ที่เขาเป็นนะ ที่คุณเห็น แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในใจมากๆเลยก็คือเขาเนี่ยรักคุณมากเลย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคู่ เป็นคนที่เขารักมาก เป็นคนที่ คือเขาคุณกับเขามันมีแรงดึงดูด ซึ่งกันและกัน เวลาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุข เขามีความสบายใจ นะคะ เขามีความรู้สึก เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณ เขารักคุณ รักแบบ รักแบบรักแบบลึกซึ้ง รักแบบ โซเมทเลยอย่างนี้ค่ะ รักแบบ เอ่อ คู่ชีวิตอย่างนี้เลยค่ะ ความรู้สึกที่เขาอยาก ที่เขามีให้คุณน่ะ มันเป็นแบบนั้นเนี่ยค่ะ มี มีความรู้สึกที่ดี มันมีความรู้สึกรักใคร่ มันมีความรู้สึก <coughs> ผูกพันกันมานาน แต่ แต่จากหน้าไพ่ที่เห็นณนี้ ณ ขณะนี้นะคะ คือแต่ความรู้สึกของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันไม่ได้ไปถึงไหน มันไม่ได้ก้าวหน้าไป ไปแบบ ไกลอย่างที่แบบ คืออย่างที่ควรจะเป็นนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นความถูกต้องที่เขาจะต้องทำ คือถ้าทำ ถ้าละ ถ้า การที่จะมีกันและกัน ได้นั้น สำหรับคุณสองคนนะ มันจะต้องมี มันจะต้องมีการ ทำอะไรที่มันไม่ถูกสักอย่าง คือมันมี justice ความยุติธรรม ความถูกต้อง นะคะ ที่มัน มันขึ้นมาบอกว่า การที่คุณ ความสัมพันธ์ของคุณนะมันมีให้กันก็จริง มันรักกันก็จริง แต่มันไม่ก้าวหน้าไปถึงไหน มันยังเป็นที่ มันยังเป็นแค่ใน ความ ความคุยกัน ความที่มันแบบยังเป็นจริงไม่ได้ ทั้งๆที่ลึกๆแล้วอะ รักกันมาก แล้วก็ แล้วเขาทำไมเขาถึงต้องแสดงออกแบบนี้ เขาถึง ทำไมเขาถึงจะต้องนิ่งเฉยแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่ ทั้งรักทั้งหลงไหลอะไรคุณเลย มันมีความ หน้าที่ ความถูกต้อง ความเที่ยงธรรม อะไรสักอย่างที่ทำให้เขาไม่ เขากับคุณไม่สามารถที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้ จากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ เท่าที่เห็นนะคะ เดี๋ยวขยายไพ่ให้ Justice คืออะไรคะ Justice คืออะไร ใช่ไหม ใช่ที่เราคุยที่เราบอก Justice คือ Knight of Wands Knight เอ้ย ไม่ใช่ King of Wands Queen of Cup โอเค Justice ก็คือ ขยายออกมาแล้วก็คือ ถ้าถ้าเป็นฝั่งเขาถ้าเป็นฝั่งคุณน่ะคุณน่ะมี คนของคุณอยู่แล้ว ส่วนฝั่งเขาเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วมันมีคนสองคนนี้ค่ะที่เป็น อุปสรรคปัญหาที่เป็นที่เป็นต้นเหตุที่ คือคือคนสองคนนี้ไม่ใช่เขาไม่ผิดไงเขาไม่มีความผิดอะไรที่เขาจะต้องที่ที่ที่คุณและคนที่คุณคิดถึงจะต้องมาทำร้าย ถึงคุณจะมี แรงดึงดูดให้กันมากมายขนาดไหน ถึงเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันได้คุยกันได้ ได้ พูดคุยได้ มอบสิ่งดีๆให้กัน อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นจริงมันก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไม่ได้ นะคะ และสิ่งและเนี่ยแล้วก็จะสรุปว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคนคนนั้น ของชาวกองที่หนึ่งอยากจะบอกคุณก็คือเขารักคุณมากค่ะ เขาอยากจะให้คุณรู้ไว้ซะด้วยว่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แสดงออกอะไรถึงแม้ว่าเขาจะทำเป็นนิ่งเฉย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ไปถึงไหนแต่คุณน่ะ คือความสุขของเขา คุณคือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ คิดว่า หาใครมาแทนตรงนี้ไม่ได้แล้ว ในความรู้สึกของเขานะเขามีทั้งความ ความรักความหลงไหลความ เสน่หาความอะไรในตัวคุณ นะคะแล้วเขาก็มีทั้งความ มีแรงดึงดูด เวลาคุณอยู่ด้วยกันมันมีแรงดึงดูดเข้าหากัน มันมีความรู้สึก ผูกพันมันมีความรู้สึกเป็นเหมือนทวินเหมือนเป็นเหมือนโซเมต เข้าใจมองตาก็รู้ใจ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ารัก สิ่งที่อยากบอกให้คุณรับรู้ไว้ นะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งก็ก็ ยินดีด้วยนะคะกับคำตอบของไพ่กับคำเฉลยที่ว่า คนที่คุณคิดถึงนึกถึงเขาก็อยากจะบอกอะไรคุณ ก็อยากจะบอกคำว่ารักนั่นเอง เนาะ โอเคหวังว่าคงจะถูกใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาที่หยุดๆไปเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ งานหนักมากๆงานที่ทำอยู่ปัจจุบันแล้วก็ ติดช่วงเข้าพรรษาด้วยเพราะว่าแม่หมอก็ส่วนใหญ่จะดูไพ่เรื่องของความรักเนาะ เรื่องงานมันอาจจะออกมาแบบเนี้ยแบบเนี้ยประมาณเนี้ยคือมันเป็นความรักที่บางที มันเป็นเรื่องของของคนมากกว่าสองคนอะเออแม่หมอก็เลยเออเว้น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 ไว้ก่อน ก็อย่าเพิ่งทำอะไรประมาณเนี้ยนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกองที่สองกันต่อเลยนะคะบ๊ายบายสำหรับกองที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นกองที่สองค่ะเรามาดูกันค่ะว่า คนที่ชาวกองที่สองคิดถึงนึกถึงอะค่ะ เขามีข้อความอะไรเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณณขณะเนี้ยณเวลาเนี้ยที่เราเข้ามาถามไพ่เนี่ย คนคนนั้นของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมีข้อความอะไรที่อยากจะบอก นะคะ ขอพลังงานไพ่ของชาวกองที่สองด้วยค่ะ ช่วยสื่อช่วยบอกชาวกองที่สองหน่อยว่าคนที่เขาคิดถึงนึกถึงนั้น มีอะไรที่อยากจะบอกชาวกองที่สองบ้างคะ แล้วไงต่อคะ แฮงแมน ขออภัยกับเสียง ลูกหมาที่รบกวนนะคะ เด็กน้อยกำลังอ้อน อืม เหมือนกับว่าคุณสองคนนะคะเคยเป็นครอบครัวกันเนาะ เคยมีความรักเคย ตกลงปรงใจแต่งงานกันเนาะ เคยอยู่ด้วยกันก็ได้อยู่เคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะคะแล้วมาวันเนี้ย เหมือนมันต้องเดินไปคนละทางแล้วล่ะเหมือนมันมีห้าเหรียญขึ้นมามันมีความ แตกแยกมันมีความ ไม่เข้าใจกันมันมีทางเส้นคู่ขนานนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับคุณกับเขานะคะ แล้วเขารู้สึก เป็น The Hangman นะตอนนี้นะคะความรู้สึกที่เขามีให้คุณคือ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะ เขาอยากจะบอกว่า เขารักคุณมาก เขาเสียใจ เขารักคุณมาก เขายังรักคุณอยู่นะคะ เขายังไปไหนจากคุณไม่ได้เขายัง move on จากคุณไม่ได้ต่อให้มันไม่ มันไม่มีวันนั้นแล้วก็ตาม นะคะ เขายังเฝ้ารอเวลาเขายังมีความหวัง รอเวลาที่จะ กลับมาคืนดีกับคุณ กลับมาดีกัน มีความหวังอะ รอด้วยความหวังอะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นวันของเขาคุณจะเข้าใจเขา อะไรเงี้ย แบบเนี้ยค่ะ ขอโอกาส นะคะ เขาเศร้ามาก ทุกวันนี้เขาเศร้ามาก เขาเสียใจเขาผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาไม่มีความสุขใดๆเลย อืม The Lover ขึ้นมาสองอันเลย ไพ่ใบนี้ชุดนี้จะมี The Lover เยอะ ก็ สิ่งที่ชาวกองที่สอง สิ่งที่คน ของชาวกองที่สองคิดถึงนึกถึงนะคะ คนที่ชาวกองที่สองคิดถึงนึกถึงนั้น เขาอยากจะบอกอะไรคุณหรอ เขาอยากจะบอกว่าเขาเสียใจ เขาเสียใจมากๆ เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้ เขาอยากขอโอกาส อยากขอ อยากขอเวลา อยากขอโอกาสสักครั้งหนึ่งที่คุณจะมอบให้เขา เพราะว่าเขา เขาเป็น เขาเสียใจ เขา เศร้ามาก เขาผิดหวังมาก คือถึงแม้ว่าเขา เขารู้สึกนะว่าถึงแม้ว่าเขาจะ จะต้องผิดหวังอะ คือก็แม่หมอก็ไม่รู้นะว่าคุณกับเขาอะมันเกิดเรื่องอะไรกันเกิดขึ้นที่มันทำให้ ทำให้ เขาต้องรู้สึกเป็นฝ่ายที่รู้สึกเสียใจขนาดนี้ เพราะว่าอันคำถามนี้นะ แม่หมอถามถึงเขา จะถามถึงเขา ถึงคนที่คุณคิดถึงว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ แม่หมอก็จะเน้นไปที่แบบนั้นว่าเขาอะความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย มันเป็นแบบนี้ เป็น เป็นอะไรที่เสียใจ คิด คิดถึง อยากกลับมา ขอโอกาส อยากมีเวลา คิดถึงวันเวลาที่มันผ่านไป แล้วก็อยากรอวันที่จะได้ จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิม นะคะ The Lover ขึ้นมาสองอันอย่างนี้นะคะ แล้วบางคนอาจจะบอกแม่หมอว่า ทำไมมันกลายเป็นความรู้สึกของฉันล่ะ ทำไมมันกลายเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองมากกว่าล่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะถามให้ว่า อันเนี้ยแม่หมอถามถึงคนอีกคนนึง ถามถึงเขา แล้วงั้นแม่หมอถามให้ แล้วคุณรู้สึกอย่างนี้ไหม คุณรู้สึกเหมือนเขาบ้างไหม เออ เพื่อเป็นการ แยกไปเลยว่า อันนี้คือความ ความรู้สึกของเขานะ ไม่ใช่ความรู้สึกของเรา และความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง เหมือนเขาไหม เหมือนเขาบ้างไหม ตัวคุณน่ะ ตอนเนี้ยเหมือน เหมือน เหมือนมี มีเซนส์อะ เหมือนมีเซนส์ว่า เขาอะต้องรู้สึกอย่างนี้กับคุณแน่ๆ เหมือนคุณ คุณรู้อะ คุณรับรู้ด้วยความรู้สึกของคุณเองอะว่า แม่หมอพูดมาเนี่ย คือใช่ เขา เขา เขาต้องรู้สึกแบบเนี้ย แล้วก็ไม่อีกอย่างหนึ่งก็คุณเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะกับเขา รู้สึก อ่า ผ่านเรื่องราวร้ายๆ ที่เขาทำกับคุณอะมาค่อนข้างพอสมควร เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็จะ เหมือน เหมือนจะกลัวๆ เหมือนจะ เหมือนจะ เหมือนจะขอคิดให้ดีๆก่อน เหมือนจะขอใช้เวลาก่อน เหมือนจะขอ เก็บอาการอะก่อนคือหรือความเก็บอาการความอ่านไม่ออกของคุณนั่นแหละที่ทำให้เขาเป็นกังวลแบบเนี้ย ที่ทำให้เขารู้สึก ยิ่งอยากได้ตามคุณยิ่งรู้สึกเสียใจยิ่งรู้สึกเจ็บ อะไรประมาณนี้นะคะอะไรประมาณนี้ นะคะสำหรับชาวกองที่สองนะคะคำตอบก็คือเขาคิดถึงคุณมากคิดถึงแบบ move on ไปไม่ได้คิดถึง หลับก็คิดถึงตื่นก็คิดถึง อยากและยังรักคุณอยู่ยังรักคุณอยู่มากๆเลย นะคะอยากมีโอกาส ที่จะได้กลับมาคืนดีกันถึงแม้ว่าโอกาสนั้นจะเป็นไปได้ยากมากๆดูจากท่าทีคุณแล้วเนี่ยท่าทีของคุณก็คือคงจะ คิดนานอะนะ โอเคหวังว่าคงจะตรงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะคะว่ามันตรงหรือมันไม่ตรงอย่างไรนะคะโอเคสำหรับคลิปที่สอง ชาวกองที่สองลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นกองที่สามนะคะ คนที่ชาวกองที่สามคิดถึงนึกถึง เขามี เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณณขณะนี้ณเวลานี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเรามาเดาใจเรามาอ่านใจเขากันดีกว่า นะคะคนที่ชาวกองที่สามคิดถึงนึกถึงณตอนนี้ เขาอยากจะบอกอะไร กับชาวกองที่สามบ้างคะ ขอคำตอบจากไพ่ด้วย พลังงานไพ่จงออกมาบอกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ยังรักกันเนาะ กับคนที่ยังรักกันอยู่ เอฟ ซี ที่ยังเหนียวแน่นนะคะ ทักมาหาทุกวันเลยขอบคุณมากๆจริงๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอเนาะทำคลิปต่อให้ คือเหนื่อยจริงๆที่ผ่านมาคือเหนื่อยจริงๆงานหนักแล้วก็เครียดมากๆนะคะอ่ะ แรก อ๋อควีนไม้เท้า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร คุณคือคนที่เก่งมากๆคุณที่คือคนที่มีค่ามากๆในสายตาของเขาเลยนะคะ มีค่ามากๆเลย เก่งมากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าคนที่คุณคิดถึงนึกถึงเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกว่าเขาคิดอะไรกับคุณเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะตอนนี้ สิบดาบ อัศวินถือไม้เท้า ห้าถ้วย The Star สองดาบ The Fool เขาอยากจะบอกว่าเขาชอบคุณมากๆ คุณคือผู้หญิงที่เท่มากในสายตาเขา ในความรู้สึกของเขาคือคุณคือผู้หญิงที่เท่ ที่เก๋ แล้วก็ทำงานเก่ง มีความสามารถ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยในความรู้สึกของเขา แต่สิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะ คือเขา เขา คือ คือจะบอกว่าเขาอะเห็นความดีของคุณน่ะ เห็นเสน่ห์ของคุณน่ะ คุณเป็นคนหน้าตาดีสวยด้วยนะ เก่งด้วยนะ เพอร์เฟกต์ทุกอย่างเลยนะ ในสายตา ใน ใน ในความรู้สึกของเขาเนี่ย แต่เขาอะไม่กล้าจะเข้ามาหาคุณ เขาไม่มีความกล้าพอ เขาเข้ามาหาคุณได้แค่แบบเวลาเขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาจะเข้ามาหาแบบเหมือนคุณดูไม่ออกหรอกว่าเขาชอบคุณ คุณดูไม่ออกเลย เหมือนกับเขาก็แค่เข้ามาคุย เข้ามาหาคุยเรื่องงาน หรือเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มันแค่ เอ่อ ผิวเผินฉาบฉวยอะไรแบบเนี้ย แบบนี้เลยนะคะ แล้วเขามองว่า เขามองว่าคุณคงไม่เลือกเขาหรอก คุณคงไม่ชอบเขาหรอก คุณคงมีใครที่ ที่ ที่แบบ ที่ดีกว่าเนี้ย เหมาะสมกับ กับคุณมากกว่าเขา อันนี้คือความคิดของเขานะ ความคิด ความคิดที่เขามี ที่เขามองคุณแล้วเขา คือเขาไม่กล้า เขา เขากลัว กลัวที่เขาจะผิดหวังและเสียใจ กลัวมากๆ อืม เขามองว่า อาจจะมองว่าคุณน่ะ ไม่สนใจเขาหรอก ต่อให้เขามาจีบคุณ เขาก็ต้องอกหัก นั่นน่ะคือความคิดของเขา เพราะคุณอาจจะทั้งเก่งทั้งสวยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นแบบ เป็น เป็นคนมาจีบเยอะอะ เป็น เดอะสตาร์ เป็นคนที่มี มี มี มีเสน่ห์ในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ เออ ก็ประมาณ ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าคนที่สวยมากๆอะเนาะ คนที่สวยส่วนใหญ่มักจะบ่นว่า มักจะบ่นว่าไม่มีแฟน เพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณสวย เห็นว่าคุณเก่ง เห็นว่าคุณเก๋ เขาก็คิดไปเอง มโนของเขาไปเองว่าคุณน่ะมีแฟนแล้วแน่ๆ แล้วถ้ามาจีบคือเขาต้องอกหักแน่ๆ เออ อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ เขาต้องอาศัยความกล้ามากๆอ่ะ เขาต้องอาศัยความกล้ามากๆกว่านี้เขาถึงจะเข้ามาจีบคุณได้ เขายังป๊อตมากๆสำหรับชาวกองที่สามคนที่คุณคิดถึงนึกถึงณขณะเนี้ยเรามาถามแม่หมอเนี่ยว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณ นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่า ผมชอบคุณนะ แต่ผมไม่กล้า <laughs> คุณอาจจะดูดีดูดูเก่งมากๆอ่ะจนจนจนเขาคิดว่าเขาเขาเขาเอื้อมไม่ถึงอ่ะ แล้วเขากลัวการอกหักการเสียใจ เออ นะคะ ประมาณนี้นะ หวังว่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่สาม อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หมอเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะทำคลิปมาเรื่อยแล้วนะ จะพยายามถี่ขึ้นแล้วนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ